ปีหน้าเราจะผ่านไหมอีก2 ปีเราจะผ่านไหมคิดอยู่แค่นี้แหละพี่น้อง คิดไปคิดมาคือตื่นเช้ามาพี่น้องเอ้ย ทักทายกันนะคะพี่น้อง ไลฟ์ตอนเย็นก็ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายได้นะคะ มีงานมีทาง เป็นบางวันเนาะพี่น้องบางวันก็แทบบ่มีเพื่อนเขามาบางวันก็มี 4-5 คน 2-3 คนอะไรไปทักทายได้นะคะ แดดแห้งเหมือนพี่น้องซักผ้าแต่เช้าเลย เขามาเบิ่งในห้อง นาทีก็จะเพิ่มจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนาะ ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะป.3/4 เนาะตอนแรกเนาะว่าได้ขึ้นป.4 ค่ะพี่น้องป.3/4 แต่ทีนี้ทางระบบเพิ่น แรกนะคุณสะอาดบอกไปบอกมาจักเป็นหยังลิ้นพันกัน เว้าผิดเว้าถูก จักเว้าผิดเว้าถูกเว้าไปยังสั่นละพี่น้องค่ะ ทักทายได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้จ้า เดี๋ยวก็จะลงนะคะเพื่อนๆนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ทำงานไปด้วยเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันยามเช้ายามสายๆอย่างนี้ก็ทำงานเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทำอยู่นะคะพี่น้องว่า เปิด4 โมงนะคะเพื่อนๆเนาะก็ช่วงนี้เจ้านายยังไม่เข้ามาก็นั่งไลฟ์ไปก่อนนะคะวันอาทิตย์นะคะพี่น้องเห็นแล้วก็หลายๆคนอาจจะไปทำงานนะคะเพื่อนๆเนาะก็วันนี้เย็นนี้ก็ มาทำงานตามปกติเด้อจ้ะพี่น้อง ทักทายกันเข้ามาได้นะจ๊ะเย็นนี้ก็อยู่อีกไม่กี่นาทีนะคะเพื่อนๆเนาะอะไร40 นาทีเนาะ ก็ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะกันตัวตนนะคะเพื่อนเนาะ แต่ก็มีเพื่อนเข้ามาทักเนาะตอนแรกก็ยังไม่มีเข้ามาเนาะสักประมาณสักพัก10 นาที15 นาทีก็ คุณพี่ไอเขาก็จะส่งเพื่อน จ้ะผ่านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ๋อ ยังไม่ผ่านใช่ไหมคะของเยนิดเพิ่งผ่านค่ะเพิ่งผ่านเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองค่ะก็ไลฟ์เวลาไหนก็ อากาศวันนี้ก็แดดเด้อจ้าพี่น้องแดดฝนไม่มา2 วันแล้วเนาะที่นี่นครสวรรค์รู้สึกว่าจะ บ่ปานใดแต่ว่าช่วงเนี้ยเริ่มแดดแล้วค่ะพี่น้องแดด ไม่รู้ว่าจะแดด นอนดึกแล้วเช้ามาตื่นประมาณตีสี่ ตีสี่40 45ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าตื่นขึ้นมาก็ต้องหุงข้าวประมาณนี้เนาะเที่ยวห้างเที่ยวหยังก็มีเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะวันเป็นวันหยุดของคนบางคนเนาะ บางคนก็ทำงานเนาะ เว้าบ่เก่งก็เว้า หัดเว้าเอาค่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ ได้เองค่ะเพื่อนๆเว้าผิดเว้าถูกกับขอให้ปังๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้าเดี๋ยวไปแวะบ้านเด้อจ้าคุณสะอาดเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเด้อจ้าพี่น้องคุณสมพรสวัสดีค่ะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ คอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้อง พักทำงานหลังจากเมื่อวานนี้หยุดไป1 วันนะคะเพื่อนๆ เมื่อวานนี้ก็กลับบ้านค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดไงเพื่อนๆเนาะ ก็แล้วที่คนสีตื่นเนาะค่ะเพื่อนๆ สีฝนหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ ตาสิรับพี่น้อง ทักทายได้นะคะพี่น้องพี่น้องผ่านไปผ่านมาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้นะคะ ถ้ามาได้จ้า แดดดีจ้ะพี่น้องก็ว่า จ้ะดีใจหลายๆเนาะคุณสะอาดเพราะว่าทางระบบเพิ่น ไม่แน่ใจว่าได้เป็นบางคนอาจจะได้เป็นบางคนนะคะเพื่อนๆผ่านแล้วก็ขอให้ คลิปแตกล้านแตกแสนด้วยจ้ะพี่น้องเนาะคลิปแตกล้านแตกแสน อยู่ใส่กันแน่เนาะพี่น้อง อยู่บ้านพักผ่อนหรือว่าไปเที่ยว หรือว่าหรือเปล่าเนาะ ทักทายให้กำลังใจนะคะ เฮ็ดงานบอจ้าวันนี้ยันนี้ก็ทำงานปกติเนาะจากเนาะก็คุยไปค่ะเพื่อนๆมีอะไรก็คุยไปทักทายเพื่อนนั่นแหละค่ะ ทักทายเพื่อนเนาะบ่ได้บอกอีหยังหลายดอกบ่ได้มีสาระอีหยังมากมายหรอกค่ะเด้อจ้าพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้ที่นี่นครสวรรค์เนาะพี่น้องแดดเมื่อเช้าแดดดีครับ สวัสดีค่ะ อีกจักหน่อยพี่น้อง10 ใครเข้ามาคืนอ่ะ 5 ทุ่มครึ่งถือว่าไวนะพี่น้องเนาะทุกวันก็จะเที่ยงคืนตีหนึ่งเที่ยงคืนตีหนึ่งเที่ยงคืนครึ่งอะไรประมาณนี้เนาะแต่เมื่อคืนก็ถือว่าไวอยู่นะเดี๋ยวก็จะลงนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ทำงานไปด้วยเนาะค่ะเพื่อนๆเนาะ ทักทายให้กำลังใจกันยามเช้ายามสายๆตามคลิปอะไรประมาณนี้ ก็มันบ่มีคลิปเนาะพี่น้องเขาเฮ็ดงานเนาะจักสิเฮ็ดหยังลงส่วนมากก็มีแต่กินข้าว เฮ็ดงาน ทักทายได้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้จ้า เพื่อนๆน่าจะไป เที่ยวกันหมดนะคะเพื่อนๆหรือไม่ก็ อาจจะพักผ่อนยังบ่ตื่นกับมี่เลยพี่ จ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องแวะมาทักทายเนาะเดี๋ยวนี้จะเข้าไปตาม คอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเนาะ เข้าไปตามคอมเมนต์ทักหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจค่ะพี่น้องทักทายกันเข้ามาได้นะคะ มีงานมีการไปทำได้เด้อจ้าพี่น้องเนาะมาทักทายคำสองคำก็ดีใจแล้ว พี่น้องมื้อนี้กันรู้สึกว่าจะแดดร้อนนะคะเพื่อนๆเนาะวันนี้ เช้านี้ปั่นผ้า ให้คุณหมอตะกร้าหนึ่งนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ก็ขึ้นไปตากเนาะ ไม่รู้ว่าช่วงเย็น ผ่านแล้วก็ขอให้ คลิปแตกล้านแตกแสนด้วยจ้าพี่น้องเนาะคลิปแตกล้านแตกแสน สี่ก็เอาลงเนาะพี่น้องเนาะถ่ายเป็นคลิปยาวเนาะถ่ายเป็นวิดีโอยาว3 นาทีอะไรอย่างนี้เราก็จะมีเพื่อนๆที่เขารู้ว่าเรา คอยสิรับพี่น้อง วันนี้ก็มาไลฟ์ยืนยันตัวตนน่ะ40 นาทีนะคะพี่น้องเนาะ เลิกมาจากบ้านก็รู้สึกว่าจะรีบๆนิดนึง เข้ามาแล้วทักทายได้นะคะ เนาะที่เป็น ผ่านเพชรเม็ดสีชมพูนี่ก็คือผ่านหมดทุกอย่าง stream เรียวไลฟ์สดค่ะ โบนัสนี่ก็ได้มาคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐิยาณัฐิชา พี่น้องขออนุญาตเตรียมงานไปด้วยนะคะ ทักทายให้กำลังใจกันได้นะจ๊ะพี่น้อง เป็นจังไดแน่นอนคุณสะอาด หาหมองนั่งกันพี่น้อง กันเด้อจ้ะพี่น้องแวะทักทายแล้วก็ไปเฮ็ดงานได้เด้อจ้ะพี่น้องเนาะ ก็ไลฟ์ไปด้วย40นาทีนะคะคุณสะอาดนี่ก็คือ ผ่าน นอนดึกแล้วเช้ามาตื่นประมาณตีสี่ ตีสี่40 45ประมาณนั้นเนาะเพราะว่าตื่นขึ้นมาก็ต้องหุง เว้าบ่เก่งกับเว้า หัดเว้าเอาค่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวก็ ได้เองค่ะเพื่อนๆเว้าผิดเว้าถูกกับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูย้อนหลังด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ ขออนุญาต ทำงานไปด้วยนะคะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆเนาะก็ ขออนุญาตเตรียมงานไปด้วยนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายให้กำลังใจกันได้จ้ะนี้ได้กี่นาที